รักษาเนี่ยก๊อก ดูใกล้ๆเลยเนี่ย ปวดตรงนี้นะครับ ปวดตรงนี้นะ เท้าเลยนะ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนกันแข็งมากนี่ งอแขนสิจับดู นี่รักษาง่ายๆนะ แข็งปักเลยมือจับนี้นะ กดตรงใต้ฐานนี้นะ เนี่ยมือก็จับอย่างเงี้ย หมุนดู หมุนมือดู เนี่ยจับชัดๆเนี่ย อึ๊บ อึ๊บหมุนตรงเนี้ย เห็นไหม เจ็บดีแท้เลย หย่อนนะ หมุนเข้าหมุนออกเนี้ย โอ้ดังกึกกึกเลย
อืม อย่างนี้มันจะมีพังผืดเกาะ
เห็นไหม ใช่เป็นพังผืดเกาะ ต่อดิ
ให้เขาลุกไปไหนเขาติด
เป็นไงเหยียดออก แค่นี้เองนะโอเค